ขอสื่อถึง ครอบครัวน้องจีน่าอยากให้กำลังใจนะคะพ่อแม่ของน้องนะคะแล้วก็ขอให้น้องปลอดภัยขอให้น้องกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะนะไม่ว่าน้องจะอยู่ตรงไหนนะคะขอให้น้องปลอดภัย นะแล้วก็ อยากให้พ่อแม่ของน้องจีน่านะคะ ตอนนี้ ยังหาน้องไม่เจอก็จริงค่ะแต่ว่า จากที่พวกเราเคยเจอเหตุการณ์นี้มานะคะตราบใดที่ยังไม่เจอน้องขอให้พ่อแม่น้องมีกำลังใจแล้วก็ให้นึกเสมอว่าตราบใดที่ยังไม่เจอตัวน้องในสภาพไหน แม่เชื่อว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ถ้าน้องมีคนเอาไปนะคะ ความคิดของแม่ตอนที่แม่ยังไม่เจอน้องก็คือ คิดว่าถ้ามีคนเอาน้องไป ต้องมีคนให้อาหารและน้ำและนมให้น้องกินแน่นอนนะคะ นะขอให้พ่อแม่น้องมีกำลังใจ ให้นึกถึงจุดนี้นะคะถ้ามีคนเอาตัวน้องไปน้องต้องได้กินน้ำกินนมค่ะ นะคะ ขอให้มีกำลังใจสู้นะคะแล้วก็มีสติมากๆนะคะนะ
ครับคืบหน้า
วันนี้ยังครับผม
ยังเหรอ
ครับ
ก็มาร่วมกัน ก็ยังไม่ละความพยายามในการดำเนินการ ที่เห็นก็มีท่านผอ.จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ทางทีมงานของตชด.การส่วนที่ผมสั่งการไปผมแวะไปสั่งการให้ไปประสานกับ ให้เร็วที่สุดแต่ว่าอย่างที่เห็นนะ เราเดินเท้าแล้วอะไร
อะไรเหรอ ผมมุมใส่มุมเดี๋ยว